สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับและก็ตั้งแต่มีรายได้จากการโฆษณาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อให้มีรายได้ก็มาบ้างเล็กๆน้อยๆให้กับผมหมอหยุ่นนะครับเพื่อที่จะได้รวบรวมมา ใช้จ่ายในการที่จะพัฒนาช่อง ให้เติบโตยิ่งต่อไปนะครับซึ่งอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สำรับไพ่หรือว่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ในการทำคลิปต่างๆนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาให้เติบโตต่อไปนะครับและก็การเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในเรื่องของศาสตร์โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีที่จะต้องให้มีกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ช่วยกันดูโฆษณาให้เกิดรายได้ขึ้นมาบ้างแม้จะไม่มากก็ตามนะครับ เพราะว่าหมอยนต์ก็ไม่ได้มีฐานะอะไรที่ร่ำรวยนะครับก็ต้องอาศัยจาก รายได้เล็กๆน้อยๆสะสมมาที่จะพัฒนาช่องต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมา ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ คิดเอาแต่ พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้น ก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้านะครับแล้วก็ Four of Cups สี่ถ้วย แล้วก็ Five of Swords นะครับ5ดาบ ชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับการงานที่มีความมั่นคงที่ดีนะครับบางคนนั้นก็อาจจะได้รับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับบางคนก็มีการทำงานอยู่กับบ้านหรือว่าอาจจะมีการเปิดธุรกิจ มีการทำธุรกิจในกับครอบครัวนะครับก็ เป็นธุรกิจไม่ว่าจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักนะครับแต่ก็เป็น ธุรกิจในครัวเรือนที่มีความมั่นคงที่ดีนะครับที่สร้างความอบอุ่นในการทำงานให้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้บางคนก็อาจจะ มีความรู้สึกในเรื่องของการงาน บ้างนะครับที่อาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อเบื่อขึ้นแบบไม่มีสาเหตุก็ได้นะครับทั้งที่งานก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็รู้สึกเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นนะครับบางคนก็ อยากจะ คิดที่จะหางานใหม่ทำก็มีนะครับสำหรับบางท่านแต่ก็ยังหางานใหม่ได้ไม่ได้นะครับก็ยังทนกับงานเก่าๆต่อไปด้วยความเบื่อเบื่อก็มีนะครับ วันนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การที่อาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานหรือว่าผู้ที่อยู่เหนือกว่าเราก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้อันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงในการปะทะคารมกันนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้ด้อยกว่าก็มีแต่เสียกับเสียนะครับก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับก็ระงับอารมณ์ไว้ หลีกเลี่ยงไว้ก่อนก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องการเงินของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับการเงินก็เกิดความสำเร็จจากการงานก็นำมาซึ่งเงินรายได้เข้ามาใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวให้มีความสุขนะครับก็เกิดความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับแต่วันนี้ถ้าหากว่า มีรสนิยมกับของราคาสูงหรือว่าของที่ราคาแพงๆของแบรนด์เนมอะไร ก็อาจจะ ทำให้เงินที่จะใช้จ่ายนั้นอาจจะไม่เพียงพอที่จะซื้อจะจ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ การ ใช้จ่ายเงินก็ไม่ได้เกิดปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักคนโสดวันนี้ก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆกับการที่ ความรักนั้น หา แล้วก็ไม่ ได้ดังที่ใจหวังนะครับ ส่วนที่รักดีๆมอบมาให้ก็วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับรักนะครับไม่ว่าจะเป็นรักที่ดีๆรักเดียวใจเดียวมอบให้ก็ตามนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักก็มีความสุข ที่สดใสดีนะครับมีความสุขร่วมกันที่ได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกัน แต่ในความสุขของความรักความสัมพันธ์นั้นบางคู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางที บางคู่ที่อาจจะเกิดอารมณ์ในเรื่องของทิฏฐิใส่กันได้นะครับ บางทีก็บางเวลานะครับอาจจะ มี อะไรที่ไม่เป็นดังใจเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อมีอารมณ์ขึ้นมาแล้วบางทีต่างฝ่ายต่างก็ มีอีโก้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็อาจจะทำให้เป็นปัญหามีปากเสียง กันได้ในความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแม้ว่าจะใช้ชีวิตด้วยความสุขก็ตามนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ Two of Swords Wheel of Fortune 2 ดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ The Chariot นะครับ จากวันจันทร์วันนี้งานสื่อสารออนไลน์นั้นก็จะเด่นเข้ามาในวันนี้นะครับซึ่ง ต้องอาศัยในเรื่องของความว่องไวในการที่จะตัดสินใจที่ดีนะครับดังนั้นก็ต้อง มีความรอบคอบมีข้อมูลที่เพียบพร้อมนะครับก็จะทำให้การตัดสินใจของการงานนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับซึ่งจะต้องทุ่มเทด้วยความเพียรพยายามและก็การตัดสินใจที่ เด็ดขาดนะครับซึ่งจะทำให้การงานนั้นเดินไปไวด้วยความถูกต้องนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการตัดสินใจเร็วก็เหมือนดาบสองคมนะครับถ้า ขาดข้อมูลที่พร้อมที่ถูกต้องบางทีตัดสินใจไปแล้วก็จะส่งผลเสียในเรื่องของการงานให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องการเงินของชาววันจันทร์วันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นด้วยความสามารถด้วยการเปลี่ยนพยายามต่อสู้นะครับเพราะว่า เงินที่เข้ามานั้นก็ใช่เพียงโชคชะตาอย่างเดียวนะครับแต่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานที่ได้ทุ่มเทต่อสู้นะครับบางคนบางท่านก็อาจจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆได้ในวันนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะได้รับมรดกนะครับการเงินวันนี้ก็อยู่ในทิศทางที่มีความคล่องตัวนะครับส่วนในเรื่องความรักของชาววันจันทร์นะครับคนโสดวันนี้ก็ยังลังเลในเรื่องของความรักนะครับว่า จะหารักดีหรือว่าจะอยู่แบบโสดๆในการสร้างเงิน หาเงินสร้างตัวต่อไปนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักวันนี้ก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบนะครับก็จะมีความกระต้อนกระแท่นบ้างในความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็จะมีปากเสียงกันก็มาบ้างในวันนี้นะครับแต่ก็คุยกัน ที่จะแก้ไขปัญหานะครับก็คุยกันดีๆนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ The Moon Eight of Swords 8 ดาบนะครับแล้วก็ Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับวันนี้จะรู้สึกมีความคิดกังวลกับสถานการณ์ของการงานที่อาจจะมีบางสถานการณ์วันนี้ที่ส่งผลให้ชาววันอังคารนั้นรู้สึกอึมครึมอึดอัดนะครับบางคนก็อาจจะถูกปิดกั้นในเรื่องของความคิดเห็นในวันนี้นะครับบางทีพูดอะไรไปก็ ไม่มีใครค่อยฟังนะครับหรือไม่ยอมรับไม่ค่อยสนใจในความคิดเห็น แต่การงานก็ยังสำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยความไม่ท้อถอยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีความคล่องตัวทางการเงินที่ดีนะครับมีเงินเข้ามาให้ได้รับนั้นมากมายหลายๆช่องทางมีโอกาสได้บ้านได้รถด้วยนะครับสำหรับบางท่าน หรือมีเงินก้อนโตๆเข้ามาให้ได้รับเป็นที่ชื่นใจได้ในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางที ได้มาแล้วก็บางทีก็จะมีต้องเสียอะไรไปด้วยเช่นกันนะครับก็เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยนะครับในเรื่องของการเงิน ส่วนในความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็ยัง พอใจกับความเป็นโสดอยู่นะครับด้วยความสุขกับทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ มีสุขกายสบายใจดีนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักก็อาจจะมีสถานการณ์ของความอึดอัดที่ อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความบึมคลึมในความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับมีเรื่องที่อาจจะกวนจิตกวนใจที่ทำให้คิดกังวลในวันบางคู่นั้นที่อาจจะคิดจะเลิกก็อาจจะยุ่งยากนะครับแต่ครั้นจะ ไปต่อก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ก็ให้หันหน้าคุยกันนะครับเพื่อที่จะเจอทางออกที่ดีๆให้แก่กันนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ Seven of Swords 7 ดาบนะครับแล้วก็ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับวันนี้ ชาววันพุธกลางวันทำอะไรก็เป็นงานที่สร้างเงินสร้างทองออกมานะครับก็จะเกิดผลสำเร็จทั้งระยะใกล้และก็เกิด ผล ที่ดีในทางระยะไกลนะครับ ก็จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในระยะยาวได้อย่างถาวรนะครับการงานก็เป็นที่ ยอมรับที่ดีได้รับการไว้วางใจเสมอนะครับ อาจจะมีปัญหาที่อาจจะจุกจิกบ้างนะครับแต่ก็สามารถที่จะจัดการและก็กำจัดได้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในวันนี้นะครับที่บางที มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีในเรื่องของการงานนะครับที่อาจจะคอยจ้อง ที่จะ ทำให้เกิดความเสียหายกับชาววันพุธกลางวันได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการที่อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องผลประโยชน์ของการงานก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับงานก็สร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีเข้ามา ให้มีเข้ามาได้รับนะครับการเงินก็มีความมั่งคั่งคล่องตัวที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังในการที่อาจจะมีการสูญเสียเงินหรือ ของมีค่าได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ให้มีความรอบคอบเป็นพิเศษนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็ยังเอาเวลาทุ่มเทกับการทำงาน เพื่ออนาคตเพื่อสร้างฐานะนะครับบางคนก็ อาจจะมีรักที่เปิดเผยไม่ได้รักที่ต้องปกปกปิดปิดนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นรักที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับก็อาจจะเป็นรักที่ถูกกีดกันอยู่ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักก็ ราบรื่นแบบ เงียบๆเรียบๆนะครับก็ไม่ค่อยได้หวือหวาในวันนี้ แต่ก็มีความมั่นคงมีความจริงจังในความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับแล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับแล้วก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะครับวันนี้ก็มีบางอย่างที่เข้ามา ให้ต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลขึ้น ให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับ ให้เป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่ งานวันนี้ก็อาจจะเข้ามาเยอะมีมากมายนะครับแต่ก็สามารถ ทำสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินก็ความขยันทำงานก็สร้างเงินสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับขยันมากก็ได้มาก แม้มีรายจ่ายที่มีอยู่จุกจิกเยอะแต่ก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของรายจ่ายนั้นให้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องความรักนั้นคนโสดก็ยังมีอีโก้นะครับหรือยังไม่ค่อย พร้อมในเรื่องของการที่จะหาคู่ ก็ให้เวลาอยู่กับการทำงานเสียมากกว่านะครับส่วนในคนที่มีคู่แล้วนะครับที่ใช้เวลากับการทำงานมากไปก็อาจจะต้องมีความจำเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับระหว่าง เวลาที่ใช้กับการทำงานแล้วก็เวลาที่จะ มาใช้กับความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ความรักนั้น ชีวิตคู่เป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหานะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ Ten of Swords 10 ดาบนะครับแล้วก็ Eight of Wands 1 ไม้เท้านะครับแล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า วันนี้ ก็อาจจะมีการจบสิ้นบางอย่างลงนะครับหรืองานบางงานที่ มีความยุ่งยากมาตลอดนะครับก็อาจจะ มีการสำเร็จเสร็จสิ้นลงสักทีนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการเลิกล้มไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะมีความกระตือรือร้นกับงานใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะหาทักษะใหม่ๆเข้ามาเสริมมาเพิ่มในการทำงานเพื่อให้การงานนั้น มีการเติบโตที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับส่วนการเงินก็ จะมีการขยับฐานะที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมี ในเรื่องของความกังวลอยู่บ้างก็ตามนะครับ ให้ระวังในเรื่องของที่อาจจะเกิดอาการ เงินฝืดได้วันนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีการถูกโกงเงินได้เช่นกัน ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดที่มีการคบกันก็อาจจะมีการจบสิ้นความสัมพันธ์ลงก็ได้นะครับสำหรับบางท่าน เพื่อที่จะได้มีพบกับการเริ่มต้นในความรักใหม่ๆนะครับที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจใหม่ที่มีการพูดคุยกันจีบกันไป ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนคนมีคู่นะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีการทะเลาะที่จะส่งผลไปสู่การแตกแยกได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่การคุยกันเริ่มปรึกษาหารือกันในแนวทางที่ดี ก็จะ ไปสู่ความรักที่มีความสุขกันต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะได้มีการเริ่มต้นในการคุย เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับ The World แล้วก็ Seven of Cups 7ถ้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ก็จะมีการคุยปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงานนะครับก็จะมีการออกสังคมมากสักหน่อยหรือมีการพบปะ กับผู้คนมากหน้าหลายตาเพื่อที่จะพูดคุยหาแนวทางในเรื่องของการงานหาแนวคิดหลายๆแนวมา สร้างสรรค์ในเรื่องของการงานนะครับการงานก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลง สู่สิ่งที่ดี ขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นก็อาจจะ มี การเดินทางที่อาจจะไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับบางท่านส่วนในเรื่องของการเงินนั้นการใช้วาจาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ที่ดีเข้ามานะครับบางคนนั้นก็จะมีในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ที่อาจจะมีเข้ามาด้วยในวันนี้นะครับการเงินก็มีความคล่องตัวที่ดีนะครับ แต่ของที่จะซื้อจะจ่ายนั้นก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีการยับยั้งชั่งใจก็อาจจะต้องจ่ายออกไปในวันนี้ก็มากมายเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็ ยังเลือกอยู่นะครับยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรในความรักความสัมพันธ์บางคนก็มีโอกาสเกิดรักขึ้นนะครับที่เป็นรักที่รอคอย ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้พบรักก็อยู่แบบโสดๆสบายกายสบายใจดีอยู่นะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักก็สมบูรณ์ดีแต่อาจจะไม่โรแมนติกไม่มีความหวานนะครับแต่ก็มีความอบอุ่นและก็มีความมั่นคงที่ดีคู่ไหนถ้าหากว่า ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันนะครับวันนี้ก็จะมีการหันหน้าคุยกันเพื่อให้ความรักนั้นกลับมาในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่18เมษายนนี้นะครับ The Empress Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับแล้วก็ Ten of Wands 10ไม้เท้า การงานที่มีความมั่นคงที่ดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเป็นงานด้านการเกษตรต่างๆนะครับก็จะมีการพัฒนาให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการนำไอเดียใหม่ๆทักษะใหม่ๆที่นำเข้ามาใช้ในการงานสร้างผลงานนั้นให้เห็นเป็นที่ยอมรับที่ดีเกิดขึ้นนะครับโอกาสเติบโตก้าวหน้าก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับก็บางคนก็มีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับงานนั้นวันนี้ก็จะหนักมาก ขึ้นกว่าเดิมนะครับและก็ภาระ ในการรับผิดชอบก็มีอยู่ เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องการเงินนะครับงานที่มีเยอะ เงินก็เข้ามาดีนะครับมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ รายรับมั่นคงถาวรดีนะครับ แต่ภาระรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบนั้นก็ยังมีอยู่มากเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักคนโสดที่ทำงานมากๆก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักนักนะครับมุ่งทำแต่การงานเพื่อที่จะหาเงินนะครับกับภาระที่ยังรับผิดชอบอยู่เยอะ ส่วนคนที่มีรักก็อาจจะเจอคนที่ เข้ามารุกหนักในเรื่องของการจีบนะครับบางคนบางท่านก็อาจจะเจอรักแบบที่ เช้าถึงกลางวันถึงเย็นถึงก็มีนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับก็มีความสุขราบรื่นในความรักความสัมพันธ์ดี แม้จะใช้เวลาอยู่กับการทำงานมากก็ตามนะครับบางคู่ก็ จะมีการไปท่องเที่ยวด้วยกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวในเรื่องของ การที่จะตั้งครรภ์ได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ